เรื่องจากเมลวันนี้เป็นเรื่องเอ่อคือว่าเจ้าของที่เจ้าของเรื่องที่ส่งมาเนี่ยค่ะ
อืม
หนูอ่านเอาเองนะว่าเขาชื่อว่าตั้งโต๊ะ
อ่า
หนูก็เลยตั้งชื่อเขาว่าคุณโต๊ะ
คุณโต๊ะนะ
<laughs> ไม่รู้ใช่ไหมนะขออภัยด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
ชื่อเรื่องว่าปากพล่อยนะคะ
ครับ
คือเรื่องนี้คุณโต๊ะบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ช่วงสมัยเรียนมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
อืม ครับ
คือเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย คุณโต๊ะได้เข้าเรียนมหาลัยแห่งหนึ่ง และซึ่งช่วงนั้นเป็นวัยที่กำลังวัยรุ่นนะพี่
อืม ครับ
กำลังคึกคะนองเลยค่ะ และด้วยนิสัยคุณโต๊ะเป็นคนจำพวกปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
ในช่วงที่เกิดเรื่องราวเนี่ยค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่เขากำลังสอบปลายภาคกัน
ครับ
และเย็นวันนั้นคุณโต๊ะกับเพื่อนก็ทำกิจวัตรตามปกติ พอเสร็จแล้วก็ตอนเย็นก็ไปซื้อข้าวทานที่ร้านข้าวแถวหลังมหาลัย
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่กำลังมีข่าวว่ามีนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
เขาเอาเชือกผูกคอตัวเอง ไว้กับหน้าต่างตรงหัวนอนค่ะ
อ่า
แล้วก็เสียชีวิตบนเตียงเลยที่หอหอหนึ่งหลังมหาลัย
ครับ อืม
แม่ค้าที่ขายข้าวเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าสาเหตุมันน่าจะเกิดจากการที่ผู้หญิงคนนี้เขาทะเลาะกับแฟนบ่อย
อืม
น้อยใจแฟนละมั้งก็เลยผูกคอตาย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณโต๊ะก็เลยพูดกับแม่ค้าแล้วก็เพื่อนๆค่ะ พูดออกไปอะว่า ไม่น่าสงสารหรอกคนแบบเนี้ย
อืม
คนอะไรไม่รักชีวิตตัวเอง
ครับ
ถึงกับต้องผูกคอตายกับเรื่องแค่นี้
อ่า
อืม และแม่ค้าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าเนี้ยตากับยายของน้องผู้หญิงคนนั้นที่เสียชีวิตอะค่ะ
อ่า อ่า
ก็เพิ่งมาซื้อข้าวกับแก
อ่า
แล้วก็มาร้องไห้ที่หน้าร้านอยู่เลยน่าสงสารมากเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
เออ หลังจากที่คุยกันไปได้สักพักค่ะได้รับอาหารเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คุณโต๊ะกับเพื่อนก็เดินกลับหอพักกันตามปกติ
อ่า
ซึ่งลักษณะลักษณะหอของคุณโต๊ะเนี่ยมันจะเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้น
ครับ
และทาวน์เฮาส์มันไม่มีศาลนี่ละพี่
อืม
ในบ้านเนี่ยเขาแบ่งห้องให้เช่าเป็นหกห้อง ทั้งหอเนี่ยจะมีคุณโต๊ะกับเพื่อนเช่าอยู่รวมกันทั้งหมดสี่ห้องค่ะ
ครับ
ตัวคุณโต๊ะเองอยู่ชั้นบนสุด
อืม
ซึ่งเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมันประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ครับ
คุณโต๊ะบอกว่ากำลังจะนอนแล้ว อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเอาเล็บมาขูดที่ประตู
อืม
ตอนแรกเขาก็คิดว่าเพื่อนแกล้ง ก็เลยตะโกนออกไปว่าอย่ากวนเฮ้ยจะนอน
เออ
อืม พอหลังจากนั้นมันก็เงียบไป
ครับ
แต่ผ่านไปสิบนาทีค่ะ ก็มีเสียงประตูดังขึ้นมาอีก มันเป็นเสียงขูดประตูยาว
มีเสียง นอกจากเสียงประตูแล้วก็มีเสียงจิ้งจกด้วย
ๆใช่ <laughs> เป็นเสียงขูดแบบยาวๆเลยค่ะ
ครับ อ่า อ่า
ทีนี้เนี่ยคุณโต๊ะรีบวิ่งไปที่ประตูแล้วเปิดประตูมาทันที เขาคิดว่าเพื่อนแกล้งต้องเจอแน่นอน
ครับ อืม
ปรากฏว่าเปิดไปปุ๊บว่างเปล่าไม่มีคนเลยพี่
ครับ
เขาก็เลยรีบวิ่งไปดูที่ชั้นอื่น ปรากฏว่าทั้งหอไม่มีใครอยู่สักห้อง
อืม
มีเขาอยู่ห้องเดียว
ครับ
อืม ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกกลัวมาก พอจนมาถึงตอนเช้าปุ๊บเขาก็โทรไปเล่าให้คุณแม่ฟัง
อ่า
คุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวไว้ค่อยกลับมาแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปที่วัดเผื่อว่าไปทำอะไรมาไว้แล้วก็ไม่ได้เล่าให้เขาฟัง
อา ครับ
ตอนนั้นนะคะคุณโต๊ะก็เลยไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนให้เพื่อนที่อยู่ในหอเดียวกันอะฟัง
อืม
แล้วบอกว่าทำไมเมื่อคืนถึงไม่กลับมาแล้วเพื่อนเขามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ที่บ้านเขาอะเป็นร่างทรง
ครับ
เพื่อนที่เป็นร่างทรงเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ให้ไปที่บ้านเขา
อืม
แล้วก็ให้ชวนแฟนไปด้วย
ครับ
ด้วยความที่คุณโตเขาไม่ได้คิดอะไรอะค่ะเขาก็เลยคิดว่าเออไหนๆถ้าจะไปอะก็ได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนด้วยละกัน
อา
เขาก็เลยชวนแฟนไปขี่มอไซค์ไปบ้านเพื่อนที่เป็นร่างทรงนะคะ
ครับ
ในระหว่างทางอะเขาบอกว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยพี่
อืม
มันเหมือนมีอะไรที่โดนใจเขาให้เขาพยายามขี่แซงรถสิบล้อไปตลอด
อา
หลายครั้งมากเลยแต่ทุกครั้งโชคดีที่แฟนเขาอะนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
อา ครับ
ก็เลยเตือนเขาว่าอย่าแซงเพราะว่ามันมีรถกำลังจะสวนมาแต่คุณโต๊ะบอกว่าเขาไม่เห็นจริงๆพี่ว่ามันกำลังมีรถสวนมา
อืม
พอไปถึงบ้านเพื่อนค่ะคุณแม่เขาที่เป็นร่างทรงก็เดินออกมาแล้วก็ถามว่าไปทำอะไรมา
อืม
ทำไมมีคนตามมาด้วย
ครับ
ซึ่งคนที่ตามมาเขาโกรธมากนะแต่ว่าคุณโต๊ะเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกว่าเขาอะได้ไปทำอะไรมา
อืม
แต่เพื่อความสบายใจค่ะเขาก็เลยไปรดน้ำมนต์
ครับ
ตามที่คุณแม่ของเพื่อนเนี่ยบอกไว้แต่ว่าหลังจากที่กลับมาปรากฏว่าสถานการณ์มันเริ่มแย่ขึ้น
อืม
กลายเป็นว่าเขาจะเห็นใครแวบๆอยู่ที่หางตาตลอดเลย
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์เริ่มหนักขึ้นคุณแม่เขาก็เลยรีบบอกว่าให้คุณโต๊ะรีบกลับบ้านเดี๋ยวจะพาไปหาหลวงพ่อที่นับถือ
อืม
แล้วพอไปถึงวัดที่จังหวัดพิจิตรค่ะพี่
ครับ
หลวงพ่อก็ทักว่าเนี่ยมีคนตามมานะเขาโกรธมากพูดเหมือนกันเขาจะเอาชีวิตเลยคราวเนี้ย
อืม ครับ
แต่โชคดีที่ดวงคุณโต๊ะยังแข็งค่ะก็เลยรอดมาได้
อืม
แล้วหลวงพ่อก็พูดบอกว่าโยมไปพูดอะไรที่ไม่ดีมาเกี่ยวกับคอเนี่ยแหละ
ครับ อ๋อ
ซึ่งสิ่งที่โยมว่าเขามันไม่เป็นความจริง
ครับ
อืมคุณโต๊ะก็เลยนึกออกทันทีว่ามันต้องเป็นตอนที่เขาไปพูดถึงเรื่องนักศึกษาสาวผู้หญิงคนนั้นแน่เลย
เออ
อืมแต่เขายังไม่รู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะหลวงพ่อไม่ได้บอก
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยหลวงพ่อก็เลยให้ทำพิธีจุดธูปกลางแจ้งขอขมาค่ะแล้วก็ตัดสินใจบวชพระในช่วงปิดเทอมนั้นเลยหนึ่งเดือน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอสึกมาเสร็จคุณโตก็ยังคงคาใจอ่ะพี่ว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดอ่ะมันคืออะไร
อืม ครับ
พอกลับไปที่หอปุ๊บคุณโตก็เลยไปหาแม่ค้าคนนั้น
อืม
แล้วก็ไปถามว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างข่าวคราวของนักศึกษาหญิงคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แม่ค้าก็เลยบอกว่าเรื่องนักศึกษาหญิงคนนั้นน่ะสรุปแล้วว่าเขาถูกฆาตกรรม
อืม
อืมเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าตัวตายเอง
ครับ
คือแฟนเขาอะเหมือนกับเป็นคนที่ติดยาแล้วก็เลยหลอนต้องการเงิน
อ๋อ
อืมก็เลยเอาเชือกรัดคอแฟนสาวจนเสียชีวิตค่ะ
โอ๊ยอา
อืมแล้วหอหอที่เขาฆ่าตัวตายก็อยู่หลังร้านข้าวนี่แหละ
ๆ ครับ
ค่ะ
สรุปเป็นการฆาตกรรม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้โฮ อ่ะเรื่องราวของหอพักเรื่องราวของมหาวิทยาลัยอะนะ
อืม
มันก็จะมีเรื่องราวลักษณะแบบเนี้ยนะครับก็ถูกเล่าต่อๆกันมาบ้างมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นบ้าง
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันครับสำหรับที่ส่งเมลเข้ามานะฮะที่
อืม
theghostradio thailand at gmail dot com